สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้มีการแข่งขันเดือดอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้วันที่ 10 มกราคมนะคะ มีการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตทกับทีม GS Caltex ค่ะ แล้วก็เป็นทางฮุนไดนะคะที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ GS Caltex ค่ะ การเจอกันของ 2 ทีมนี้เนี่ยเป็นการเจอกันครั้งที่ 4 แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเลกที่ 4 แล้วนะคะ ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วตั้งแต่ที่เริ่มฤดูกาลมานะ เรามาดูสถิติกันสักหน่อยค่ะทุกคน เพราะว่าการเจอกันของ 2 ทีมนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เหมือนกับว่าเห็นได้ชัดเลยว่าพัฒนาการของทางฮุนไดนั้นยอดเยี่ยมจริงๆค่ะตอนที่ทาง GS Caltex เจอกันกับฮุนไดครั้งแรกในเลกที่ 1 เนี่ย GS Caltex สามารถเอาชนะฮุนได 3-0 เซตนะคะ เอาชนะได้ราบคาบมากๆเลยนะ สกอร์อยู่ที่ 25-16 25-20 และ 25-14 ค่ะพอมาเจอกันในเลกที่ 2 นะ ก็เป็นทางฮุนไดค่ะ สามารถพลิกเอาชนะ GS Caltex ได้ คือล้างแค้นได้สำเร็จเลย เอาชนะไปได้ 3-1 เซตค่ะ สกอร์ทั้งหมดก็คือ 25-21 25-15 20-25 และ 25-19 ค่ะ ความเข้มข้นเนี่ยก็ยังมีอยู่ เพราะว่าสกอร์เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมาก มันก็ยังมีความเบียดเบียดเสียดเสียดกันอยู่ค่ะแล้วพอมาเจอกันในเลกที่ 3 ค่ะทุกคนเมื่อเดือนธันวาคมนะ การเจอกันระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตทกับทีม GS Caltex เป็นทางฮุนไดค่ะที่ฟอร์มการเล่นเหนือชั้นมากๆ หลายๆคนก็ยอมรับเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตั้งแต่เลกที่ 3 เป็นต้นมาการที่จะเอาชนะทีมฮุนไดนั้นยากมากๆ แล้วฮุนไดก็แสดงให้ GS Caltex เห็นว่าเหนือชั้นกว่าจริงๆ ฮุนไดเอาชนะ GS Caltex ในเลกที่ 3 3-0 เซตค่ะ สกอร์ทั้งหมดก็คือ 25-23 25-17 แล้วก็ 25-19 ค่ะ โอ้โห ทุบได้แหลกเลยนะสำหรับทางฮุนไดไม่แบ่งเซตให้กับทาง GS Caltex เลย ทั้งๆที่ GS Caltex นั้นมีตัวตึงอย่างซินว่า มีตัวเด่นอย่างคังโซฮีอยู่ในทีมนั่นเองนะคะ และวันนี้วันที่ 10 มกราคม ปี 2567 นะคะ จะเป็นการเจอกันในเลกที่ 4 เจอกันในครั้งที่ 4 เราก็ต้องมาคอยจับตามองค่ะว่า GS Caltex จะสามารถล้างแค้น Hyundai Hillstate ได้หรือไม่ แต่วันนี้ขอเชียร์น้องสองวิภาวี ขอเชียร์ทีมฮุนไดอย่างแน่นอน ถ้าเอาชนะได้นะ โดยที่ไม่แบ่งเซตให้กับทาง GS Caltex เลย คะแนนรวมของ GS Caltex ก็จะอยู่ที่เดิมค่ะนะ IBK Altos เมื่อวานก็พ่ายให้กับ High Pass Expressway แล้วนะ ถ้าวันนี้ GS Caltex ไม่สามารถเอาชนะ Hyundai Hillstate ได้ คะแนนมันก็จะหยุดอยู่ที่เดิมค่ะ โอกาสของทีม IBK โอกาสของชมพู่พรพันธ์เกิดปราดก็จะมีมากยิ่งขึ้น นะต้องขอพูดถึงชมพู่สักหน่อยเพราะว่าตอนนี้เธออยู่ในอันดับ 4 ของตาราง ส่วนน้องสองวิภาวีนั้นคืออยู่อันดับ 1 รั้งจ่าฝูงคือสบายแน่นอนนะคะได้เข้าไปในรอบชิงได้เข้ารอบเพลย์ออฟอย่างแน่นอนนะจึงไม่ค่อยห่วงฟอร์มของ Hyundai Hillstate สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจะวิเคราะห์เกมการแข่งขันในวันนี้เลยนะตัวบิ๊กบิ๊กมาเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นโมมาเจอกันกับทางซินว่านะคะ โมมาจากทีมฮุนไดซินว่าจากทีม GS Caltex ทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็น ตัวตีชาวต่างชาติเหมือนกัน และอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วโหดทั้งคู่ สังเกตเวลาที่ทั้งสองคนนี้ขึ้นตบทำคะแนนได้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยยิ้มนะโมมายังมียิ้มกับเพื่อนร่วมทีมยังมีมุมดีใจบ้าง แต่ว่าทางซินว่าเนี่ยแทบไม่ยิ้มค่ะหน้าดุหน้าโหดจริงๆนะคะเจซินว่านะแล้วการตบของทั้งสองคนมีความเด็ดขาดมากๆแต่ถ้าจะเทียบเลยนะคะสำหรับต่ายนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวต่ายมองว่าการตบของซินว่ามีความเด็ดขาดมากกว่าโมมานะคะก็ยังให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการตบให้กับเจซินว่ามากกว่าแต่ถ้าเราดูระบบทีมต่ายก็ยังให้ทางฮุนไดนะระบบทีมฮุนได perfect มากๆนะคะการวางตัวผู้เล่นของโค้ชเนี่ยสังเกตได้เลยว่าแกจะวางตัวเดิมใช้คนเดิมๆ6คนเนี่ยจะเป็น6คนเดิมตลอดเลยนะคะถ้าเราจะเปรียบเทียบในเรื่องของตัวเซตนะคะต่ายมองว่าให้เปอร์เซ็นต์ไปทางฮุนไดมากกว่าค่ะคิมดาอินพักหลังๆมาเนี่ยจ่ายบอลดีมากเข้ามือเพื่อนมากๆนะคะแล้วการเล่นเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีจริงๆค่ะถ้าเรามองในด้านเกมรับต่ายก็ยังให้เปอร์เซ็นต์เท่ากันทั้ง2ทีมนะเกมรับของทาง GS Caltex ก็ดีมากเหมือนกันส่วนเกมรับของทาง Hyundai Hillstate มีน้องสองวิภาวีร่วมมือกันกับลิเบโรที่ใส่เสื้อเบอร์ 8 ก็ยอดเยี่ยมมากเช่นกันเพราะฉะนั้นให้เปอร์เซ็นต์เท่าๆกันค่ะทุกคนวันนี้ต้องเป็นเกมที่เดือดแน่นอนค่ะเกมการบุกของ Hyundai Hillstate เนี่ยไต่คิดว่าจะต้องเน้นไปที่บอลเร็วของยางไฮโยจินแล้วก็เน้นมาที่โมมาและน้องสองวิภาวีก็จะมีจังหวะที่ลงไปรับแล้วก็ขึ้นมาตบมาบุกมาทำแต้มด้วยนะคะรวมไปถึงจองจียุนค่ะอีกคนนึงนะคะที่ทำคะแนนให้กับทีมได้ดีมากๆประมาทไม่ได้เลยนะสำหรับ Hyundai Hillstate ใครที่จะมาแข่งกับ Hyundai แล้วมาเจอผู้เล่นตัวหลักแบบนี้ก็ถึงกับต้องหนาวกันเลยทีเดียวเพราะว่าโค้ชคนนี้เขาวางตัวนักกีฬามาดีจริงๆค่ะส่วนทาง GS Caltex มีอะไรน่ากลัวบ้างนะคะประการแรกเลยต้องยอมรับว่าเจซินว่านั้นแกตบหนักตบแรงจริงๆค่ะแม้กระทั่งลูกเสิร์ฟของเจซินว่าก็ยังโหดเลยค่ะทุกคนเสิร์ฟแรงมากนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคังโซฮีก็มีการช่วยทำแต้มได้ดีจังหวะบอลเร็วของ GS Caltex ก็น่ากลัวเช่นกันค่ะเกมการบล็อกของ GS Caltex ก็ไม่ธรรมดาค่ะ นะวันนี้มันคาดเดายากเหมือนกันนะแม้ว่าจะเป็นทีมอันดับ1เจอกันกับทีมอันดับ3ของตารางนะคะสถิติเนี่ยคะแนนมันค่อนข้างห่างกันแต่มันก็ประมาทไม่ได้วันนี้แต่ก็เชียร์น้องสองสุดใจค่ะอยากจะให้เอาชนะ GS Caltex ให้ได้เพื่อที่คะแนน GS จะได้ไม่ต้องขยับหนี IBK Altos ไปมากกว่านี้นะคะก็อยากจะให้น้องสองให้ฮุนไดเอาชนะให้ได้รอลุ้นรอชมกันได้เลยนะวันนี้เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะและจะชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยคาดเดากันได้ใต้คลิปนี้นะคะส่วนตัวต่ายเองเนี่ยต่ายอยากให้ Hyundai Hillstate สามารถเอาชนะ GS Caltex 3-0 เซตไปเลยค่ะทุกคนย้ำกันไปอีกครั้งหนึ่งเลยให้เหมือนกับเลขที่3เลยนะคะสกอร์หรือว่าคะแนนโดยรวมของทาง GS Caltex จะได้ไม่เพิ่มขึ้นมานะอันนี้ก็คือแอบปันใจไปให้ IBK แล้วก็ชมพู่พรพรรณเกิดปราดด้วยนิดหน่อยนั่นเองนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคาดเดาไม่ได้เนาะบอลลูกกลมๆลูกนี้มันจะพุ่งไปแบบไหนและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของแต่ละทีมจะเป็นอย่างไรถ้ามีการสู้กันหน้าเน็ตใครจะเหนือชั้นกว่ากันใครจะเก๋าเกมกว่ากันก็ต้องคอยชมแต่วันนี้โมมาและซินว่าเจอกันต้องเป็นอะไรที่เดือดอย่างแน่นอนเพราะเป็นตัวบิ๊กบิ๊กแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมทั้งคู่ด้วยนั่นเองค่ะเอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ลองคอมเมนต์คาดเดากันดูนะว่าทีมไหนมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่ากันนะคะส่วนทางเกาหลีใต้เขาไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์ไปทางทีมไหนเลยค่ะเขาแบ่งเป็นแบบ 50-50 เลยนะก็ต้องคอยดูคอยติดตามชมกันเอานะคะเจอกันค่ะในช่วงถ่ายทอดสดเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยหารับชมได้ทางช่อง YouTube มีคนที่เขาเอามาถ่ายทอดสดเยอะมากๆนะก็เข้าไปชมเข้าไปคอมเมนต์ด้วยความสุภาพแล้วกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ